สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเจ้านะครับ บ้านใบตองการละครนะครับ วันนี้นะครับเจ้าจะมาประกอบ พานนะครับ หรือ บายศรีปากชามนะครับผม อันนี้ก็ทำไหว้พระนะครับ เอาดอกไม้หรือว่า ใบไม้ที่มีตามบ้านนะครับผม มาเป็นส่วนประกอบนะครับ เนี่ยนี่ก็คือ ตัวใบสีนะครับ ยอดอันนี้คือตัวตุ้มนะครับผม ใบที่จะเอามาใส่นะครับก็จะมี ใบทอง ใบนาคนะครับ แล้วก็ใบเงินนะครับ หรือจะเรียกง่ายๆคือใบไม้มงคล3อย่างนะครับ คือเงินทองนาคนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็คือ เอากลวยนะครับ วางใส่ในถ้วยนะครับ หรือภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่คือตัวใบสีนะครับ ใช้เข็มตะปูนะครับ ล็อก แบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่คือตุ้มยอดของตัวใบสีนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่ ตุ้มยอดของกรวยนะครับผม นี่นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาตกแต่งด้วยใบไม้นะครับ ใบไม้มงคลที่เรามีนะครับ นี่ครับง่ายๆเลยนะครับผม ใบไม้3อย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ครับ เหมือนกันนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับผม ใบเงิน ใบทอง ใบนาคนะครับ ยัดลงไปเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมก็เห็นไหมว่า มันจะดูเป็นแบบ โบราณนิดๆนะครับ เป็นแบบปากชามประยุกต์ ผสมโบราณนิดๆนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฉีดน้ำหน่อย ถ้าใครสนใจนะครับ คู่นี้นะครับอยู่ที่ราคา 600 บาทนะครับผม ราคา 600 บาท ราคานะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับ ทัก inbox เข้าไปได้เลยนะครับผม ถ้าใครนะครับสนใจนะครับ อยากให้เจ้านะครับ แบ่งปันอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม บ้านใบตองการละครนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ติได้ชมได้นะครับ ถูกผิดยังไงก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอ ฝากนะครับ บ้านใบตองการละครนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามบ้านใบตองการละครด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมีเวลาว่างนะครับ เราจะมาแบ่งปัน งานใบตองต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ